ที่ปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้ว รอบๆภูเขาอันเป็นที่ตั้งปราสาท ยังมีร่องรอยของชุมชนโบราณในอดีต สองข้างทางขึ้นไปสู่ปราสาท เรียงรายด้วยต้นไม้นานาชนิด ทำให้บรรยากาศมีความงดงามตามธรรมชาติ หลักฐานสำคัญที่กำหนดอายุของปราสาทเขาโล้น ได้แก่ ทับหลังรูปบุคคลประทับเหนือหน้าการ ศิลปะขอมแบบบาปวน ซึ่งมีอายุราว หนึ่งพัน ปี หน้าการคายก้านขดม้วนต่อเนื่องออกมา ด้านบนเป็นรูปเทวดานั่งชันเข่า ประดับลายกระหนกใบไม้ ทับหลังชิ้นนี้เคยจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ในนครซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา และเพื่อเป็นการแสดงความเป็นมิตรไมตรีอันดีระหว่างสองประเทศ ทางสหรัฐอเมริกาได้ส่งคืนกลับสู่ประเทศไทย เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย